ส่วนหนึ่งในการร่วมนำเสนอเรื่องราววิกฤตอุทกภัย ที่ขยายวงกว้างออกไปหลายพื้นที่นานนับเดือน และส่งผลกระทบกับคนไทยทั่วทั้งประเทศ ซึ่งเหล่าคนบันเทิงมากมาย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพลังการช่วยเหลือเหล่านั้นตลอดมา แม้บางท่านเองก็คือหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาก็ยังคงลุกขึ้นมาช่วยเหลือชาวไทย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยอีกมากมาย ติดตามหลากหลายมุมมองของคนบันเทิง จากประสบการณ์ตรงที่มีต่อวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้ คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ ในช่วงเวลานี้ครับวิกฤตอุทกภัยที่เกิดขึ้นกับประเทศของเราครับถือเป็นวิกฤตที่คนไทยเราทุกคนร่วมกันฝ่าฟันมานานนับเดือนครับ และยังคงต้องต่อสู้กันต่อไปในทุกวิถีทางครับเพื่อให้ผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปให้ได้ มีคนไทยมากมายครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อย่างที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิงครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังจากประสบการณ์ตรงของพวกเขากันเลยครับ
จากวิกฤตอุทกภัยที่เริ่มต้นเมื่อหลายเดือนก่อน ในบริเวณตอนบนของประเทศ ด้วยปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกๆปีทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศอย่างหนัก
เอ่อพี่ชายเล่าให้ฟังว่าป๋าอ๊อฟเนี่ยตอนที่เกิดเหตุการณ์ใหม่ๆสดๆอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าอยู่กับน้ำได้นะเขาเคยเจอมาก่อนเขาไม่กลัวอะไรเงี้ยซึ่งนอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าน้ำมันเกือบถึงเตียงแล้วแต่เขาก็อยู่ได้ทำใจไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นอะไรเงี้ยแต่พอมาคืนที่สามทนไม่ไหว เครียด เขาบอกต้องตื่นทุกชั่วโมงเลยแล้วเพราะว่ากลัวมันจะ กลัวว่าน้ำจะมาอีกหรือเปล่าอะไรมันเป็นปกติของคนที่เขาเจออะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทนไม่ไหวเครียดมาก ป่วยเลยล้มป่วยเลย คุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยซึ่งอ๊อฟได้ยินได้ข่าวมาก็เป็นห่วง แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยกรุงเทพน้ำยังไม่เข้าก็ได้แต่ทำงานทำงานไงครับแบบจะกลับไปได้ไหมจะกลับไปได้ไหมคุณพ่อบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาอย่างเงี้ยผมได้ยินแล้วผมก็รู้สึกแบบเห็นใจอ่ะ เป็นห่วงอยากกลับไปดูอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่ามาไม่ได้ถ้ามายังไงก็มาไม่ถึงแน่นอนเพราะสายเอเชียตอนเนี้ยเส้นทางที่จะกลับชัยนาทอ่ะ ท่วมหมดแล้วนะฮะ